รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายฐิติกรสมศรีดาเลขที่สิบ
ผมนายสุปกรณ์อินตาเลขที่สามสิบเก้า
นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับครับวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอการเล่นนะครับซึ่งการเล่นของเราเนี่ยจะมีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นพื้นบ้านและการเล่นบางการเล่นนะครับเราก็จะเอ่อเคยเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วเนาะพี่ออสแล้ววันนี้นะครับเราจะมานำเสนอการเล่นที่มีชื่อว่ากาฟักไข่ครับครับสำหรับประวัติความเป็นมามียังไงบ้างครับพี่ออส
ครับสำหรับการละเล่นกาฟักไข่นะครับ มีการเริ่มเล่นกันตั้งแต่สมัยโบราณครับ แต่ไม่ระบุว่าเริ่มเล่นกันตั้งแต่สมัยไหนครับ แต่นิยมเล่นกันมากในรัชกาลที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ การละเล่นประเภทนี้นะครับ เป็นการละเล่นแถบภาคกลางครับ ได้แก่พวกกรุงเทพ นนทบุรี กาญจนบุรี นครปฐมครับ อ่านิยมเล่นกันในวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็คือวันสงกรานต์ครับ แต่ละภาคจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปครับสำหรับการละเล่นประเภทนี้ ภาคเหนือจะเรียกว่าเต่าฟักไข่ครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
หรือว่าภาคอีสานนะครับ จะเรียกว่าแย่งไข่เต่าครับ และภาคใต้ของเราก็คือจระเข้ฟาดหางครับ การละเล่นนี้เล่นเพื่อความสนุกสนานและสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะครับ แล้วการละเล่นประเภทนี้มีวิธีเล่นยังไงบ้างครับ คุณทิติกร
ครับสำหรับเอ่อวิธีการเล่นนะครับแล้วก็จะนำคนเนี่ยประมาณห้าถึงหกคนขึ้นไปครับพี่ออสมาเอ่อเสี่ยงทายกันว่าใครจะเป็นแม่กาครับโดยวิธีการเสี่ยงทายเนี่ยมันจะมีหลากหลายประเภทนะครับแต่สำหรับบ้านผมก็จะเป็นการโอลาน้อยออกหรือว่าการเป่ายิงฉุบกันครับซึ่งถ้าได้แม่กาแล้วเนี่ยเราก็จะมาตีวงวงกลมหนึ่งวงครับแต่ ต้องไม่กว้างเกินไปหรือน้อยเกินไปครับแล้วก็เราจะต้องเล่นในเอ่อพื้นที่กว้างๆครับพี่ออสแล้วก็ให้แม่กาเนี่ยอยู่ตรงกลางโดยจะมีไข่ของแต่ละคนซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละคนนะครับถ้ามีสิบคนก็จะมีสิบไข่นะครับแถวบ้านผมครับพี่ออสก็จะใช้เป็นรองเท้าครับแล้วก็ให้แม่กาเนี่ยไปอยู่ตรงกลางแล้วทุกคนก็จะพยายามแย่งไข่โดยที่ไม่ให้แม่กาเนี่ยอ่ามาถูกเนื้อต้องตัวของเราถ้าแม่กามาถูกเนื้อต้องตัวของเรานะครับ คนที่ถูกคนที่โดนแตะเนี่ยก็จะเป็นแม่กาแทนเนาะแล้วก็ จะนำเอ่อไข่ที่อยู่ภายนอกเนี่ยเข้ามาไว้ตรงกลางเพื่อให้แม่กาคนต่อไปเนี่ยมาปกป้องไข่ของตัวเองครับ แล้ว ถ้าแม่กาไม่สามารถปกป้องไข่ตัวเองได้จนใบสุดท้าย ก็จะโดนจะมีบทลงโทษครับ ก็แล้วแต่ว่าบทลงโทษนั้นก็ กลุ่มนั้นหรือชนนั้นเขาจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ยังไงนะครับพี่ออสแล้วก็ประโยชน์มียังไงบ้างครับสำหรับการเล่นชนิดนี้
อ๋อครับประโยคมีประโยชน์ครับมีเยอะเลยครับอย่างแรกเลยครับสร้างความสนุกสนานในหมู่คณะครับอย่างที่สองก็คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
อืม
เอ่อและที่สำคัญยังเป็นการฝึกสมาธิสร้างความสามัคคีในหมู่คณะด้วยครับคุณพิธีกรครับ
อ๋อการเล่นแค่การเล่นพื้นบ้านที่แบบเราได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับพี่ออสเรายังแบบ ได้เอ่อประโยชน์จากมันด้วยเนาะทั้งฝึกสมาธิสามัคคีแล้วก็สนุกสนานและบางการเล่นนะครับเราอาจจะ ได้อะไรมากมายกว่านี้ครับเช่นเอ่อ สำหรับการวิ่งของเรานะครับแบบวิ่งเล่นเนาะแบบเราก็จะได้ฝึกสมาธิฝึกการสังเกตแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ
ออกกำลังกายครับ
ใช่เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับซึ่ง การเล่นของไทยนะครับทุกการเล่นเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเอ่อ ขี่ม้าทรงเมือง กาฟักไข่หรือม้าก้านกล้วยหรืออะไรต่างๆนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในตัวของมันเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาสำหรับวิดีโอนี้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ พี่ออสปาเราไปเล่นกาฟักไข่กันเถอะเพื่อนๆเรามาเล่นกัน
เล่นอะไรหรอ
กาฟักไข่
เล่นยังไงอ่ะ
โอลาน้อยออกก่อนใครเป็นกาถ้าใครเป็นกาก็อยู่ตรงกลางโอลาน้อยออก
ลอยออก ไปยิงชุบกัน
เขาไม่ได้เป็นกาพี่บวยเป็นกาพี่บวยต้องห่วงไข่ให้ดี
ให้เห็นหน้าบ๊วยเห็นหน้าบ๊วย
อย่ามาแย่งไข่ฉัน
โอ๊ย พี่บวยไม่มีโอกาสเลยอ่ะ
อ้าวบ๊วยมาทางนี้เร็ว โอเค เอามือ พอละ
และนี่แหละครับคือการเล่นกาฟักไข่ขอบคุณครับ